สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูพาอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพามีเพลงสนุกๆ เกี่ยวกับหนูน้อยนักสัมผัสมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เพลงสัมผัสทั้งห้า
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ